แบบไหนอะคะพี่
ไอครีมที่มันทาหน้าแล้วขาวๆป่ะพี่
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นค่ะ ไม่เคย
รู้จักค่ะ เคยเห็นตามโฆษณาที่ บี ที เอส ค่ะ
บอยปกรณ์นะคะ รู้จักค่ะ
อ๋อ
รู้จักค่ะ ซีซีครีม
ครีมลายเสือตัวนี้เคยใช้ค่ะ สีเบจ
ของคำอ่ะใช่ไหมคะ
เคยใช้ค่ะ ใช้แล้วก็ขาวหน้าดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะ
เคยใช้ค่ะ
แฟนก็ใช้อยู่ครับผม
หนูเคยใช้ตอนอยู่ม.ปลายกับเพื่อน
เคยใช้ค่ะ เคยเห็นค่ะเซเว่น
ยี่สิบบาทป้าจำไม่ได้
เคยเห็นแฟนใช้ครับหมายถึงแฟนเก่านะครับผม
แฟนเก่านะครับ
ไม่เคยครับแต่ว่าเคยเห็นเพื่อนใช้อยู่ครับ
เคยใช้ค่ะ
เคยค่ะ
ขอลองได้ไหมคะ
เคยค่ะ เคยใช้เหมือนกันค่ะ เคยเหมือนกันค่ะ
ใช้อยู่ค่ะ ใสดีแล้วมันก็ฉ่ำดี
ทาง่ายอ่ะมันลื่นมาก มันเนียนกับผิวด้วย เวลาเราเข้าห้างอย่างเงี้ยนานๆครั้งเราเข้าทีใช่ไหมแต่ถ้าเราเข้าเซเว่นก็ได้เลยอ่ะ
อุ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
ใช่